สบายดีสบายดีพี่ เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องหนิงสาวลาวเด้อทุกคนเด้อน้องหนิงกลับได้ลงคลิปสองมื้อเลยเนาะทุกคนเนาะมื้อทำอิฐที่น้องหนิงบ่ได้ลงคลิปก็คือ มีพี่น้องมาเหือนเนาะทุกคนเนาะมาเหือนแล้วก็เพิ่นได้ซุ่มแซวกันจนว่าเบิดมื้อเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วก็ มื้อวานนี้ที่น้องหนิงบ่ได้ลงคลิปก็คือน้องหนิงไปเหือนน้องลี่ไปช่วยเวียกน้องลี่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่า อ้ายของน้องลี่หันเฮียนจบมาจากจีนเนาะทุกคนเนาะแล้วก็กำลังสิไปเฮียนต่ออีกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มาเฮ็ดขวัญ เพิ่นเฮียนจบจากจีนหันเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เฮ็ดขวัญของ น้องวันใหม่เป็นลูกของเอรถแด้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็คลิปวิดีโอนี้น้องหนิงก็สิมาถ่ายคลิป reaction ให้ พี เอฟ ซี เบิ่งคลิปเป็นคลิปที่น้องหนิงบ่ฮู้จักเลยเนาะทุกคนเนาะเกี่ยวกับอ่า นครหลวงเวียงจันทน์ไปหาน้องหนองคายเนาะทุกคนเนาะน้องหนิงสิมาเว้าคร่าวๆให้ พี เอฟ ซี ฟังน้อยหนึ่งเลยทุกคนเด้อน้องหนิงหั้นนะ บ่ฮู้เลยบ่ฮู้แท้ๆเลยทุกคนอันนี้น้องหนิงบ่ฮู้แท้ๆเลยเด้อทุกคนเด้อที่สิมาเว้าสู่ พี เอฟ ซี ฟังเนาะทุกคนเนาะ น้องหนิงหันฮู้แต่ว่าอยู่อ่า อยู่ทางนครหลวงเวียงจันทน์อยู่ อ่าสถานีรถไฟท่านาแล้งเนาะทุกคนเนาะมีสถานีรถไฟ แต่ว่าน้องหนิงหันบ่ฮู้ว่าอ่า อยู่อ่าอยู่เวียงจันทน์กับหนองคายสามารถขี่รถไฟไปได้ทุกคน อันนี้น้องหนิงบ่ฮู้เลยเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็ บ่เคยขี่แล้วก็น้องหนิงเคยขี่ครั้งแรกขี่รถไฟครั้งแรกก็คือขี่ตอนที่น้องหนิงไป หนองคายไปอุดรเนาะทุกคนเนาะไปแต่โดนละเลยเนาะทุกคนได้ขี่ครั้งแรกเนาะทุกคนเนาะแล้วก็มื้อนี้น้องหนิงได้ขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นแล้วที่น้องหนิงสิเอาคลิปวิดีโอเพิ่นมา reaction ให้ พี เอฟ ซี เบิ่งเนาะทุกคนเนาะ คลิปวิดีโอที่น้องหนิงสิมา reaction ให้ พี เอฟ ซี เบิ่งก็คือ เพิ่นได้ถ่ายจากอ่าหนองคายมาที่นครหลวงเวียงจันทน์แล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องหนิงสิเอาเอาครึ่งหนึ่งของวิดีโอของเพิ่นหั้นเนาะทุกคนเนาะที่ถ่ายจากสถานีท่านาแล้งไปหนองคายเด้อทุกคนเด้อหรือว่าน้องหนิงเบิ่งผิดกับหมู่กันเนาะบางเทื่อก็เป็นสถานีมาแต่หนองคายมาเวียงจันทน์หรือว่ามาสถานีรถไฟท่านาแล้งก็เป็นไปได้เนาะทุกคนเนาะเป็นจั่งใดก็ถ้ารอรับคลิปรอ เบิ่งคลิปกันเนาะคนเนาะเนาะทุกคนไปไปเบิ่งกันเลยเด้อว่าสิเป็นจั่งใดเนาะทุกคนเนาะแล้วบัดนั้นน้องหนิงจั่งสิมาเล่าว่าเป็นหยังน้องหนิงคือ บ่ฮู้เนาะ ฮู้แต่ว่ามีรถมีอยู่อ่าเวียงจันทน์มีสถานีรถไฟอยู่ที่ท่านาแล้งเนาะทุกคนเนาะแล้วก็น้องหนิงก็เคยไปเบิ่งเทื่อหนึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะแล้วน้องหนิงสิมา อัดคลิปตอนท้ายๆให้ เอฟ ซี เบิ่งอีกเด้อ มาทุกคนมาเบิ่งกันเลย
ทุกคนตอนนี้รถไฟออกจากสถา ถานีหนองคายแล้วนะคะ เวลาบ่ายสองโมงสี่สิบห้านาที มุ่งสู่สถานีรถไฟท่านาแล้งค่ะทุกคน รถที่เรานั่งอยู่นี้ก็เป็นขบวนรถระหว่างประเทศขบวนที่ สี่แปดสาม เดินทางจากสถานีหนองคายไปยังสถานีท่านาแล้ง
Okay.
เราจะใช้เวลาในการเดินทางนะคะ สิบห้า นาทีค่ะ
แม่
บ่โดนเนาะทุกคนเนาะสิบห้านาที
รอบนี้นิเกิลก็เหมาตู้เลยนะครับ โอ้โหตื่นเต้นมากเลยครับนี่ก็เป็นการนั่งรถไฟออกนอกประเทศครั้งแรกของนิเกิลเลย
เรามาขึ้นในรอบช่วงบ่ายนะคะ อากาศก็จะแบบค่อนข้างร้อนหน่อยค่ะทุกคน เรามาในช่วงเช้าไม่ทันค่ะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยเราจะมาในช่วงเช้านะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวในเวียงจันทร์ค่ะ ที่หนิงใช้รถจากลากจูงก็เพราะว่าเป็นขบวนรถรวมนะคะ ขบวนรถรวมในที่นี้ก็จะประกอบไปด้วย ตู้รถสินค้า และตู้รถโดยสารค่ะ แต่ในรอบนี้จะไม่มีตู้รถสินค้าไปด้วย มีเพียงตู้รถโดยสารสองคันเองค่ะ จึงถูกสั้นๆ เดี๋ยวในรอบกลับมาหนองคาย ก็จะมีตู้รถสินค้าพ่วงรวมมาด้วย รอรับชมกันใน อี พี ถัดไปนะคะ
ระยะทางจากสถานีหนองคายไปสถานีท่านาแล้งก็ประมาณหกกิโลเมตรใช้เวลาสิบห้านาทีนะครับ
เราก็จะสลับให้ชมในหลายมุมนะคะ อาจจะงงตาลายไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยค่ะ ทุกคนเราจะให้ดูนะคะ รอบเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ จะไม่มีคนขึ้นเลยค่ะทุกคนแบบคนเนี่ยแบบเหมือนกับทั้งขบวนนี่มีนักท่องเที่ยวไม่ถึงสิบคนนะคะทุกคน เพราะว่าเป็นช่วงเย็นแล้วอะเนาะ
บ่มีคนเลยทุกคน
เดี๋ยวในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพาไปชมในมุมมองของนักท่องเที่ยวที่มาดูรถไฟวิ่งผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งนี้กัน ห้ามพลาดเลยค่ะทุกคน รถไฟระหว่างประเทศเนี่ยก็จะให้บริการสี่ขบวนนะคะ ไปเนี่ยสองกลับอีกสองก็คือออกจากสถานีหนองคายเนี่ยเที่ยวแรกตอนเจ็ดโมงครึ่งค่ะ และเที่ยวที่สองเนี่ยออกตอน สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาที ส่วนสถานีท่านาแล้งสปปลาวนะคะ ก็จะออกเที่ยวแรกเนี่ยตอน สิบนาฬิกา และเที่ยวที่สองก็คือ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ความเร็วที่ขบวนรถไฟวิ่งผ่านสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งเนี่ยก็ได้ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อความปลอดภัยนะคะ
ตอนนี้น่าจะใกล้กับอัน
ตอนนี้รถไฟก็เริ่มขึ้นสะพานแล้วค่ะทุกคน
แน่ตอนนี้เลย
ทางรถไฟเนี่ยก็จะอยู่กลางสะพานเลยนะคะ
ตอนนี้แม่นเพิ่นกำลังขึ้นสะพานข้ามมาจากทางฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะมาฮอดประเทศลาวข้ามขัวสะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะทุกคนเนาะ มาแต่ฝั่งไทยข้ามมา ฝั่งลาวเนาะทุกคนเนาะ ขี่รถไฟนี่มันสิมีเสียงอีกอีกอีกนำเนาะทุกคน
ทุกคนตอนนี้เราถึงกลางสะพานแล้ว ซึ่งบริเวณกลางสะพานเนี่ยก็จะเป็นจุดแบ่งเขตระหว่างประเทศไทยกั่บประเทศลาวค่ะ
นี ฮอด ประเทศลาวแล้ว
ตอนนี้รถไฟก็เริ่มลงสะพานแล้วค่ะ อ่าทางรถไฟที่ใช้เนี่ยก็เป็นทางขนาดกว้างหนึ่งเมตรเท่าของบ้านเราเลย เพราะว่าเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับลาวในการเปิดเดินขบวนรถไฟเชื่อมระหว่างสองประเทศนะคะ
แสบหูเลยทุกคนขนาดฟังอยู่นี่ ถ้าได้ขี่มาแท้ๆนี่จักสิส่ำใดเนาะทุกคนเนาะ
อืมเขาก็มีถนนตัดผ่านทางรถไฟ และมีเครื่องกั้นเหมือนของเราเลยค่ะทุกคน
เป็นจังใดทุกคนคลิปวิดีโอนี้น้องหนิงก็ได้ reaction เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ พี เอฟ ซี เบิ่งแล้วเป็นจังใดแด่ทุกคน พี เอฟ ซี อ่าคนใดที่เข้ามาเบิ่งคลิปน้องหนิงคลิปวิดีโอนี้มี พี เอฟ ซี คนใดที่เคยนั่ง รถไฟแต่หนองคายมานครหลวงเวียงจันทน์บ่ลงมาแต่ อ่าสถานีหนองคายมาลงสถานีท่านาแล้งเนาะทุกคนเนาะอยู่ที่เวียงจันทน์นครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าฮ้องอีกอย่างหนึ่งก็คือนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะทุกคนเนาะ และสำหรับน้องหนิงที่เป็นคนที่อ่าบ่ได้ขี่มาเนาะบ่ได้ขี่มาแต่ อ่า อ่า น้องหนิงบ่เคยขี่อันรถไฟไป หนองคายแล้วก็บ่เคยขี่จากหนองคายมา นครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะแล้วก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องหนิงก็หากะฮู้ หากะฮู้ว่าอัน อยู่ที่หนองคายนะสามารถขี่อ่ารถไฟมา นครหลวงเวียงจันทน์ได้แล้วก็สำหรับอยู่นครหลวงเวียงจันทน์น้องหนิงก็หากะฮู้ว่าสามารถขี่รถจากนครอันขี่รถไฟจากนครหลวงเวียงจันทน์ไป อ่า ไปที่ อัน ทะอันไปอันหนองคายได้เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าตอนนี้หั้นเดี๋ยวนี้ก็เจ้าหั้นสามารถขี่รถไฟอยู่ทาง อ่าฝั่งลาวไปที่กรุงเทพได้แล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องหนิงยังบ่รู้ว่าเขาเจ้าเปิดแล้วบ่เนาะตอนนี้ ถ้าที่น้องหนิงเห็นอยู่ข่าวก็คือ อ่าก็เจ้ากำลังเปิดอ่าสถานีรถไฟอยู่อ่านครหลวงเวียงจันทน์ไปที่กรุงเทพเนาะทุกคนเนาะแล้วก็สำหรับวิดีคลิปวิดีโอนี้น้องหนิงได้ขออนุญาตเจ้าของช่องเพิ่นแล้วเด้อที่น้องหนิงสิมาถ่ายคลิป reaction ให้ พี เอฟ ซี เบิ่งน้องหนิงหั้นได้ขออนุญาตเพิ่นโดนเติบแล้วเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าช่วงนั้นที่น้องหนิงไปเฮ็ดเวียกประจำแด่แล้วก็บ่ได้อัปบ่ได้ถ่ายคลิปลงให้ พี เอฟ ซี เบิ่งเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เรื่องนี้น้องหนิงบ่ฮู้แท้ๆเลยทุกคน แต่ว่าน้องหนิงไปไทยแต่ละเทื่อนะน้องหนิงก็เห็นอ่าอยู่หลังจากที่ข้ามหลังจากที่ข้ามจากอันขัวมิตรภาพลาวไปฝั่งไทยนะทุกคนเนาะน้องหนิงก็เหลียวเห็นอยู่ทางลุ่มมีอ่าทางรถไฟไปเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องหนิงหั้นบ่ฮู้จักว่าอันอยู่หนองคายสามารถขี่รถไฟข้ามอ่าสะพานมิตรภาพไทยลาวมาที่อ่ามาที่นครหลวงเวียงจันทน์ได้ทุกคนเนาะแล้วก็น้องหนิงก็ฮู้ว่าอยู่อ่าอยู่เวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะอยู่เวียงจันทน์หรือว่านครหลวงเวียงจันทน์เนาะทุกคนเนาะมีสถานีรถไฟท่านาแล้งเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าน้องหนิงหั้นบ่ฮู้แท้ๆเลยบ่ฮู้แท้ๆเลยเด้ออันนี้เด้อทุกคนเด้อบ่แม่นว่าตั๋ว พี เอฟ ซี มาถ่ายคลิปตัวนี้เอ็ดคือว่าคนบ่ฮู้เนาะทุกคนเนาะอันนี้น้องหนิงบ่ฮู้แท้ๆเลยที่บ่ฮู้ว่าอันมีรถไฟอันข้ามประเทศได้นะเนาะจากหนองคายมาเวียงจันทน์ได้จากหนองเวียงจันทน์ไปหนองคายได้เนาะทุกคนเนาะแล้วก็ตั้งแต่ตอนที่น้องหนิงบ่ทันได้เฮ็ดคลิปบ่ทันได้ถ่าย YouTube เลยเนาะทุกคนเนาะตั้งแต่ตอนที่ไอ้รถไอ้รถเฮ็ดคลิปใหม่ๆเลยทุกคนอยู่ช่องไอ้รถเนาะทุกคนเนาะที่ไอ้รถพาน้องหนิงแล้วก็น้องลี่ไปเบิ่งสถานีรถไฟอยู่ที่ท่านาแล้งเนาะทุกคนเนาะอ่า พี เอฟ ซี อันอยากไปเบิ่งก็สามารถไปเบิ่งอยู่ช่องพี่รจนาได้เนาะทุกคนเนาะเป็นรจนาเนาะทุกคนเนาะหั้นแหละประมาณนี้เลยเนาะทุกคนเนาะสำหรับน้องหนิงเคยขี่รถไฟก็คือก็คือเคยขี่อยู่อ่าขี่ไปที่ขี่ไปหนองคายน้องนี่น้องหนิงเคยขี่รถอยู่หนองคายไปอ่าอุดรเนาะทุกคนเนาะแล้วก็เคยไปเบิ่งอยู่สถานีน้องหนิงเคยไปเบิ่งสถานีรถไฟอยู่ที่อุดรเนาะทุกคนเนาะก็คือที่น้องหนิงไปถ่ายครั้งแรกแล้วก็ไปถ่ายคลิปให้ พี เอฟ ซี เบิ่งหั้นแหละเนาะทุกคนโอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้น้องหนิงก็ขอขอบใจที่ พี เอฟ ซี มาเบิ่งคลิปนี้แต่ต้นจนจบเด้อถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนิงในคลิปต่อไปเด้อทุกคนเด้อคลิปหน้าน้องหนิงสิมาอ่ามาสิว่าจั่งใดทุกคน มา มารีวิวรถตัวที่น้องหนิงเฮ็ดล้มนะทุกคนเนาะเอามารีวิวรถที่รถมารีวิวรถตัวที่น้องหนิงเฮ็ดล้มเนาะทุกคนเนาะน้องหนิงหันสิแปลงใหม่แล้วเนาะทุกคนเนาะเป็นจังไดก็ฝาก พี เอฟ ซี ติดตามเด้อน้องหนิงสิเอารถตัวนั้นมารีวิวใหม่เนาะทุกคนเนาะโอเค ถ้าใครมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องหนิงคลิปต่อต่อไปได้ทุกคนเด้อที่สำคัญก็อย่าลืมกด อย่ากดข้ามโฆษณาเนาะทุกคนเนาะโอเค ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย